ครับ
ครับผม ครับ
พอดีผมหลงทางมาเนี่ยครับอันนี้บ้านเนี่ยนะ
ครับ บ้านป่าป๋วยครับ
ป่าป๋วยมันมันบ้านตำบลศรีบัวบานนี่
แม่นครับ บ้านป่าป๋วยศรีบัวบานครับ อ๋อไอ้ลงมาสวนผักนี่แหละ
โอเครถมาสวนลงมัน้เนี่ย
โอ พอดีมาอุดหนุนผักผมเลยผมกำลังเก็บผักนี่
เอ้า มีพอเพย์ป่ะ
มีครับ
เออกำลังปีอะนะ
เออ มันปีตรงไหนนะ มันมันเป็นผักคอดครับ อันนี้ผักคอดเขา
พักข้อปีอะไร
มันมันน่าจะคอดกันนะใบมันสั่นไปสั่นมาเป็นเลยห้องผักคอด
ผมว่ากำลังปีนั่นถูกแล้วนะ
กินคอดครับ ผักคอดครับผักคอด
ฮะพี่เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับ
พี่เตี้ยครับ
อ๋อผมชื่อวุฒิครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมว่ากะหล่ำปี
ผักคอดผักคอดเอาสัก
กะหล่ำปีฝรั่งอะ
เอาสักหัวสองหัวบ่ครับ
ผมลงตังค์เยอะๆปั่นผมอะ
โอ้ก็ต้องอุดหนุนกันหน่อยครับมาถึงตีละเนาะ
อ๋อโอเคโอเคเนาะ
ครับ อันนี้ผักคอด
อุดหนุนพี่ดีกว่าเนาะ
อันนี้ผักปลูกแบบอินทรีย์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนได้ใส่สารเคมีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอุดหนุนพี่เดี๋ยวพี่บอกตังค์ออกผมไป
ครับ ได้เลยได้เลย
กาแฟแก้วนะพี่
เตียวไปน้ำพ่นนะครับ
พี่กาแฟแก้วกาแฟเบียร์
โอ้กาแฟนี่ต้องไปชงบนบ้านมาครับ
โอ้มีกาแฟตัวเองโอเค
ครับครับ ขึ้นไปบน